สวัสดีค่ะ ฟ้าจากบริษัท IMRN Asia จำกัดนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาบอกวิธีการเลือกเลนส์ให้เหมาะกับกล้อง Area Scan ค่ะ เราจะเลือกเลนส์ให้เหมาะกับกล้องได้ยังไง เราต้องดูที่ตัวกล้องก่อนนะคะว่ามันเหมาะกับชิ้นงานที่เราต้องการจะดูหรือเปล่า เราต้องการจะหาอะไรจากชิ้นงานนั้นๆ ก็วันนี้จะมีการคำนวณ 2 วิธีค่ะ ก็คือ ไม่ใช่ 2 วิธี 2 อย่างเนาะ ก็คือ 1 เลยคำนวณความละเอียดของกล้อง 2 คำนวณเลนส์ให้เหมาะกับกล้องนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะ นำเสนอเป็น PowerPoint นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายและเห็นภาพมากขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ก็มาดูสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปคำนวณเลนส์เนาะ ข้อ 1 เลยก็คือ Camera Resolution นะคะ หรือว่าความละเอียดของกล้องค่ะ 2 นะคะ Area Sensor หรือขนาดของเซ็นเซอร์กล้องค่ะ 3 Defect Size หรือว่าขนาดสิ่งของที่เราต้องการหาบนชิ้นงานนะคะ 4 นะคะ FOV นะคะ คือขนาดของชิ้นงานจะเป็นกว้างคูณสูงเนาะ 5 นะคะ WD ระยะการตั้งกล้องนะคะ วัดจากหน้าเลนส์ไปจนถึงตัวชิ้นงานเนาะ ถ้ามาดูที่ผังนะคะ เราจะเห็นตัวนี้เป็น focal length นะคะ focal length เนี่ย หน่วยเป็น mm หรือก็คือระยะตั้งแต่เซ็นเซอร์ไปจนถึงหน้าเลนส์นะคะ เซ็นเซอร์ของตัวกล้องเนาะ ไปจนถึงหน้าเลนส์เป็นระยะ ของ focal length นะคะ หรือตัว F นะคะ มาที่ตัวชิ้นงานค่ะ ตัวชิ้นงานเนี่ยฟ้ากำหนดเป็นตัว D เนาะ ค่า H เท่ากับ 100 ค่า V เท่ากับ 80 นะคะ เอาละค่ะ มาดูที่ตัว กล้องที่ฟ้าเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ ACA 2440-20GC นะคะ ตัวนี้เป็นกล้องสีเนาะ ถ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็น GM ก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องขาวดำนะคะ ตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะคะ 5 MP หรือ 5 เมกะพิกเซลนั่นเอง ถ้าเราเอา 2 ตัวนี้ 2448 คูณกับ 2048 เราก็จะได้ประมาณ 5 ล้านเศษๆนะคะ ก็จะเป็นค่าความละเอียดของกล้องตัวนี้เนาะ มาที่ขนาดของเซ็นเซอร์นะคะ ขนาดของเซ็นเซอร์ก็จะเป็น 2/3 นิ้ว นะคะ ถ้าตีเป็นมิลลิเมตรก็จะได้เท่ากับ 16.93 มิลลิเมตรนั่นเอง ข้อ 3 นะคะ ฟ้ากำหนดขึ้นมาว่าฟ้าอยากหาตำหนิบนกล่องขนาด 0.5 มิลลิเมตร หรือขนาดเท่ากับ 500 ไมครอนนะคะ ถ้าตีเป็นไมครอนนะ มิลลิเมตรเป็นไมครอนก็จะได้เท่ากับเท่านี้นะคะ มาที่ตัว FOV ค่ะ FOV ฟ้าบอกไปตั้งแต่ที่ผังแล้วเนาะว่าค่า H เท่ากับ 100 ค่า V เท่ากับ 80 มิลลิเมตรนะคะ ถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับ 10 คูณ 8 เซนติเมตรนะคะ WD นะคะ ฟ้ากำหนดไว้ที่ 190 มิลลิเมตรนะคะ อันนี้ฟ้าลืมใส่หน่วยไปให้เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะคะ ระยะการตั้งกล้องตั้งแต่หน้าเลนส์ไปจนถึงตัววัตถุเนาะ มาที่สูตรแรกกันก่อนเลยค่ะ สูตรนี้ฟ้าเอาไว้หาค่าความละเอียดของกล้องนะคะ ว่าจะสามารถใช้หาสิ่งของหรือสิ่งตำหนิที่ฟ้ากำหนดค่าไว้เมื่อกี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ฟ้ากำหนดไว้ว่าเป็น 0.5 มิลลิเมตรนะคะ หรือ 500 ไมครอน เราจะมาดูกันว่ากล้องที่ฟ้าเลือกมาตัวเนี้ยสามารถใช้หาตำหนิตรงนั้นได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ มาที่สูตรกันก่อนเลยค่ะ ค่าความละเอียด H นะคะ อันนี้ฟ้าบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสามารถหาได้ทั้งสองค่า เป็นค่า H กับค่า V resolution H กับ resolution V นะคะ ก็สามารถหาค่าใดก็ได้ค่าหนึ่งนะคะ เลือกมาหนึ่งค่าเนาะ วันนี้ฟ้าเลือกเป็นค่า h นะคะ ก็จะเป็น h เท่ากับ FOV h คูณ 1,000 คูณ 2 หารด้วย resolution h จะได้เท่ากับ 100 คูณ 1,000 คูณ 2 หารด้วย 4,000 เอ้ย 2,448 นะคะ จะได้เท่ากับ 81.69 นั่นเองนะคะ 81.69 ไมครอน ถ้าฟ้าตีเป็นมิลลิเมตรก็จะอยู่ที่ 0.08 นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ถามว่าตีเป็นมิลลิเมตรเนี่ย มิลลิเมตรเป็นไมครอนเนี่ย ถ้ายิ่ง ไมครอนมีเลขศูนย์มากเท่าไหร่ หรือว่ามีจำนวน มากเท่าไหร่ ขนาดมิลลิเมตรก็จะใหญ่ขึ้นมามากเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นฟ้ายกตัวอย่างนะ อย่างเช่น 1 มิลลิเมตรจะได้เท่ากับ 1,000 ไมครอนนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่ถึง 0.1 มิลลิเมตรเลย ก็คือหาได้ละเอียดกว่า 0.1 มิลลิเมตร แสดงว่าเราสามารถใช้หา ตำหนิบนกล่องขนาด 500 ไมครอนได้ หรือขนาด 0.5 มิลลิเมตรได้นั่นเองนะคะ มาที่สูตรต่อไปค่ะ อันนี้สูตรหาค่าของวัตถุนะคะ สูตรหาค่าของวัตถุเนี่ย จะเป็น FOV ใช้ค่า FOV หาค่าโดยรวมของวัตถุเนาะ ก็ฟ้ากำหนดไว้แล้วเนาะว่า วัตถุเนี่ยชื่อ D ก็จะกลายเป็น D กำลังสองเท่ากับ H กำลังสองบวกด้วย V กำลังสองนะคะ ตีเป็นตัวเลขเลยก็คือ d กำลังสองเท่ากับ 100 กำลังสอง บวก 80 กำลังสองนั่นเองนะคะ d กำลังสองก็จะได้เท่ากับ 16,400 นั่นเอง แล้วถ้าเราจะให้มันเหลือแค่ d ธรรมดาล่ะ เราจะทำยังไงดี เราก็ต้องเอาไปรูทนะคะ เมื่อเราเอาไปรูทแล้ว ค่าของ d ก็จะเหลือแค่ 128.06 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าของวัตถุเนาะ มาดูที่สูตรต่อไปค่ะ ก็คือสูตรหา focal length นะคะ หรือตัว F นั่นเอง ระยะของ เซนเซอร์ไปจนถึงหน้าเลนส์เนาะ มาที่ตัวสูตรกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ F หารด้วยเซนเซอร์เท่ากับ WD หารด้วย D นะคะ ก็เราก็จะย้ายข้างเนาะ เป็น เอาเซนเซอร์ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งหรือเอาไปคูณนั่นเองนะคะ หารเท่ากับหารก็เอาไปคูณเนาะ เป็น F เท่ากับ WD หารด้วย D คูณด้วยเซนเซอร์นะคะ เมื่อกี้ฟ้ากำหนด WD ไปแล้วเนาะ ก็จะได้เท่ากับ F เท่ากับ 190 หารด้วย 128.06 คูณด้วย 16.93 ถ้าใครจำไม่ได้ว่า 16.93 มาจากไหน ให้ย้อนกลับไปดู หน้าแรกนะคะ ที่ฟ้าบอกไว้เนาะว่าเราจะตีขนาด เซนเซอร์ที่เท่ากับ 2/3 นิ้วเนี่ยให้เป็นมิลลิเมตรเนาะก็จะได้ 16.93 นะคะ เราก็จะได้ค่ามาเป็น 25.11 นะคะ หรือก็คือระยะ WD 190 มิลลิเมตร เราจำเป็นต้องใช้เลนส์ 25 มิลลิเมตรนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
กลับมาเจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ กลับมามองหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฟ้าอาจจะเป็นคนที่อธิบายแล้วงงๆนิดหนึ่ง เพราะว่าบางทีฟ้าก็ตื่นเต้นเนาะ กับการที่ว่าต้องแบบมาอธิบายสิ่งที่เรารู้บางทีคือก็ไม่ได้เป็นคนที่สอนใครเก่งเท่าไหร่ แล้วบางทีก็แบบมีอาการตื่นเต้นจนพูดไปแล้วลิ้นพันๆ แล้วคลิปนี้ฟ้าใส่รีเทนเนอร์ด้วยก็อาจจะทำให้แบบพูดไม่ชัดหรือว่าทำหน้าทำตาแปลกๆเนาะ อันนี้ก็ต้องขออภัยในความงงๆกงๆของฟ้าด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอะไรก็มาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็มีเรื่องจะมาเล่าแค่นี้ละค่ะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ฟ้าฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ